One minute this and that. Home ก็บ้าน house ก็บ้าน เอ้า แล้วมันต่างกันตรงไหนอะจำง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะว่า house คืออะไรที่มันเป็นรูปธรรม concrete พูดถึงบ้านที่เป็นอาคารเป็นสิ่งปลูกสร้าง นี่บ้านเรามันมีลักษณะแบบนี้นะมันตั้งอยู่ที่location นี้นะมันมีเสาเข็มเท่าไรสร้างจากอิฐมวลเบา อย่างเงี้ยเราเดินออกไปเจอบ้านใคร Oh, it's a very beautiful house. They're building six new houses at the end of our road. Welcome to my house. ต้อนรับเข้ามาในบ้านในที่อยู่อาศัยในสิ่งปลูกสร้างที่มันเป็นของเรา Home เนี่ยจะหมายถึงที่ที่มันเป็นส่วนตัวที่ของครอบครัวมันมีความรู้สึก มันมีอารมณ์ มันมีความผูกพัน มันมีความทรงจำหมายถึงบ้านที่เป็นนามธรรมเป็น abstract มันจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์คอนโดอพาร์ตเมนต์หรือห้องแบบเล็กๆเลยถ้ามันเป็นที่ของเราที่ที่เราผูกพันก็เป็น home ได้หมดเลยค่ะ It's not very big, but it's my home.
Let me go home. I'm just too far from where you are. I wanna come home.
คือไม่ได้แค่อยากกลับไปที่ที่มันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันมีเสาเข็มกี่ต้น อยากกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านจะได้เจอที่รักของฉัน ฉันเหงา ฉันคิดถึงเธอ And that's it for 1 minute. Bye.